But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ahbout Channel ครับ โอเค อยู่กับผมอะนะครับ อ่าในช่อง Ahbout Channel เหมือนเดิม วันนี้เรามาอยู่ที่ mega bangna นะ อย่างที่เห็นในต้นคลิปนะ วันนี้เราจะพามากินอาหารญี่ปุ่นนะครับผมที่ร้าน honmono นะเขามีบุฟเฟ่นะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคือชื่อเสียงเรียงนามร้านนี้ก็ไม่ต้องบรรยายมากนะ ก็คือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่คุณภาพดีอยู่แหละที่ น่าจะรู้จักกันดีนะของเชฟกระทะเหล็กนะครับผมส่วนใครไม่รู้จักก็ก็คือเป็นร้านเก่าแก่คุณภาพดีร้านหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่เคยกินด้วยนะ ผมยังไม่เคยกินเลยสักครั้งหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็น à la carte หรือว่าบุฟเฟ่นะเดี๋ยววันนี้เรา บุฟเฟ่เล็กๆก่อนนะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะไม่ใช่ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ห้าพันห้าเดี๋ยว รอถูกหวยหรือว่ายอดสร้างรายได้ได้ก่อนเดี๋ยวจะไปจัดนะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้ จะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอาละไป โอเคเข้ามาในร้านแล้วนะครับผมเมนูก็เยอะมากนะแค่นั่งอ่าน เมนูไว้ติ๊กๆก็ เลือกไม่ถูกละนี่เขาก็จะมีให้ติ๊กมีทั้งสี่แผ่นนะนั่งไล่อ่านก็ <laughs> ก็พอสมควรแหละก็ดู ดูกับเมนูเทียบ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะก็ เขาก็จะบอกว่าบางรายการก็จะไม่เหมือน à la carte นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เพิ่งเคยกินครั้งแรก honmono อันนี้เป็นชาเขียว refill หกสิบเก้าบาทมีร้อนแล้วก็เย็น อืมไม่หวานไม่หวาน โอ้ของกินเยอะมากนะเมนูนะ นี่ พันหกถ้าอันนี้ก็จะเป็น portion จริง นะก็คือตามนี้เลยอันนี้ก็จะมีข้าวด้วย ส่วนอันอื่นก็จะเป็นพวกข้าวด้งหรือว่าอูด้งก็จะเป็น portion เล็กๆนะไม่ใหญ่มากอาทุนกันทุนกันก็จะมาสาม ครั้งละสามคำพวกโลนะ นะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นะ นี่ผมว่าผมสั่งสเต็กไป อ่ะสั่งเบาๆก่อน นี่แค่นั่งอ่านก็เยอะแหละกติกาทานก็ทานได้สองชั่วโมงนะครับราคานี้ยังไม่รวมเครื่องดื่มเครื่องดื่มก็มีชาเขียว refill หกสิบเก้าบาท นะแล้วก็ แวตเออ แวต กับ service นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคิดออกมาราคาเท่าไหร่นะครับผมในแซลมอนยำไทยนะกินค่อนข้างดีเลยนะกินใช้ได้น่าจะแซ่บอยู่ อันนี้กุ้งอาร์เจนตินาย่างไบโอบะอันนี้ก็ทำสุกมาแล้วนะอันนี้ก็คือแบบ เหมือนอุ่นให้มันร้อนขึ้นก็ได้นะครับหรือว่าจะกินได้เลยนะครับ อันนี้ซาซิมิรวมโอ้น่ากินมากอ่ะมีกุ้งฮามาจิทูน่าปูอัด แล้วก็หอยเชลล์โอตาเตะอ่าเราลองชิมดู เอากินกุ้งก่อนร้อนๆนะเขาบอกว่ามันสุกมาแล้วนะกินได้ทันทีแต่นี้เอาไปอุ่นนิดนึง อืม อร่อยกุ้งดีมากกุ้งแต่ซอสมันจะ ซอสมันจะออกหวานหวานนิดนึง แต่กุ้งอร่อย เด้งมาก แซลมอนยำไทย แซ่บแซ่บนะกินตัดเลี่ยนได้เก็บไว้ ค่อยๆกิน นี่จะเป็นโอตาเตะคานิมิโซะนะเขาบอกว่าสุกมาแล้วกินได้เดี๋ยวลอง ลองกินแบบเปล่าๆก่อน ตัวใหญ่มาก อืม อืมอร่อยอร่อย เดี๋ยวลองอุ่น นี่จะเป็นโอตาเตะฟัวกราวกับโอตาเตะคาเวียร์มา ไป คาเวียร์กัน นี่โอตาเตะฟัวกราวฟัวกาโอตาเตะฟัวกา ชิ้นใหญ่อยู่นะตัวท็อปนะนะไม่ได้เล็กไม่ได้แบบไม่ได้แบบท็อปมาเล็กๆ อืมมาร้อนๆเลยหอมมาก นี่ก็จะเป็นตัวเลเวอร์นะครับก็จะมีฟัวกราวมาเลยนะในเซ็ตจริงๆมีสามอันมีปลาไหลโอตาเตะแล้วก็ฟัวกราวนี่สั่งเพิ่มมา นี่จะเป็นตัว โอตาเตะดองก็มีไข่ด้วย มาพร้อมสาหร่ายกับข้าวนะมา ค่อยๆกินไป วากิวย่างด้วยวากิวสเต็กลองก่อนร้อนๆ หอมมาก อืม ดีๆนุ่มมาก มันปูคลุกกับข้าว ดี อร่อยอร่อย หอยเชลล์ดองกินกับสาหร่าย อร่อยอร่อยไม่เค็ม มีไข่ด้วยนะ อืม ออกหวานๆมากกว่า ดีดี กุ้งเทมปุระตัวใหญ่มาก ร้อนๆ เสิร์ฟมาแบบร้อนๆเลย สเต็กกินกับ เครื่องจิ้มที่เขาให้มา หอมหอมมาก
นี่กุ้งเทมปุระเขาจะสั่งเป็นตัวนะก็สั่งมาสามตัวนะสวยงามสวยงาม ในปลาหิมะ อยู่ฮามาจิชิ้นใหญ่มาก สั่งแยกได้นะซาซิมิเขาสั่งแยกได้เนี่ยผมสั่งรวมมาก่อน อืม สวยมัน แซลมอน นี่ทูน่าทูน่าเขาไม่ได้เป็นเกรดแบบ อะไรนะเกรดเนื้อชมพูแช่แข็งนะนี่ ถ้าใครเคยเห็นนะมันจะเป็นเกรดแบบ ชมพูชมพูล้วนเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบ อร่อยดีดี สเต็ก มันเป็นเยลลี่เลยสเต็ก ทูน่าชอบมาก ขวดขวดก็โอเคธรรมดานะ อืมลืมกุ้ง นี่มีกุ้งด้วย อืม อร่อยอร่อย เป็นปลาหิมะย่างไบโอบะทำสุกมาแล้ว ชิ้นก็ค่อนข้างหนาอยู่นะใหญ่ใหญ่หนา เนื้อปลาหนังกรอบนะอร่อยแบบดีมาก อันนี้ทำแบบพอดีเลย ซอสนี้มันจะออกหวานๆนิดนึงนะครับ ซูชิฟัวกรา พอดีคำนะพอดีคำ อืม นุ่มๆละลายก็ออกหวานๆตามสไตล์ซูชิฟัวกรา ปลาไหล ฟัวกราที่สองนะผมไม่ใช่เซียนฟัวกราเท่าไหร่นะอาจจะหยุดที่สองคำพอละ อืม ถ้าคนชอบฟัวกราก็ถือว่า น่าจะคุ้มนะเพราะว่าเขามีสั่งไม่สั่งแยกด้วย หมดละเซตที่สั่งมาเมื่อกี้หมดละเดี๋ยวลองดูว่า มีอะไรน่าสนใจไหมนะก็คือว่าอร่อยทุกอย่างนะอันนี้ก็เริ่มแบบ จุกๆอิ่มๆละนะลองดูลองดู ว่ามีเมนูไหนน่าสนใจอีก จริงๆสลัดก็น่าสนใจนะแต่ว่าแบบเริ่มอิ่มแล้วสลัดปลาเงินเนี่ยเออไม่รู้จะกินหมดป่ะไปลองเซตสองก่อน นะเซตสองก็น่าจะจอดแหละนะเห็นผมอย่างนี้นะแต่ผมกิน ไม่เยอะนะครับ <laughs> อาจจะลองดู โดยรวมเซตแรกนะก็ถือว่าอร่อยทุกจานเลยนะซาซิมิก็ดีนะ ซาซิมิดีสั่งแยกได้ด้วยนะแล้วก็รวมคนจะสั่งแยกได้เนาะ ก็อาหารปรุงสุกนะก็จะซอสแดงมันจะออก หวานหวานนิดนึงนะหวานหวานซอสซอสแดงครับ เออโดยรวมถือว่าดีอร่อยอร่อยทุกอย่างนะ นี่ชุดสองนี่อันนี้ผมชอบมากนะเพราะว่ามันเข้ากันดี นะโอโตเตะคาเวียร์กับโอโตเตะฟัวกรา นี่เป็นซาซิมิแบบสั่งแยกนะมันทูน่าจะ ไม่เหมือนกับตัวที่เป็นซาซิมิรวมนะครับ นี่มาชิ้นใหญ่ต้มเลย คานิมิโซะ นะชอบกินมากนะจริงๆต้องสั่งกับกินกับข้าวนะก็จะดีนะเมนูที่เสิร์ฟกับใบโอบะส่วนใหญ่เขาจะทำสุกมาแล้วนะครับ โอเคแต่เราก็มาอุ่นกับเตาแบบนี้ได้ สเต็กมันจะสเต็กเหมือนกัน แต่จะไม่มีผักนะ นี่เป็นตัวสไลด์บางเป็นวากิวเหมือนกันก็สุกมาแล้ว คนละส่วนกับที่อยู่ในตัวรวมนะ จะได้จริงในตัวรวมนี่คือดีมากนะทูน่าที่อยู่ในตัวรวมเนี่ยอร่อย อันนี้ก็จะมีความแดง แต่ฮามาจิกับกุ้งอะไรก็เหมือนกันเหมือนที่อยู่ในตัวรวม นะ คานิมิโซะหอมมาก อืม อร่อยเลยนะ นะผมกินที่ไทยคานิมิโซะนี่โอ้โหไม่เคยเจออร่อยนะที่อร่อยก็มีที่วิสดอมก็นี่ ที่นี่ โอ้เราไม่ต้องสั่งข้าวมานะเขามี ข้าวโรยข้างล่างด้วยนิดหนึ่งนะตัวคานิมิโซะนะครับ ก็จะมีกุ้งมีไข่แซลมอน นี่ตัวซอสนี่เขาจะออกหวานๆนิดหนึ่ง เหมือนพริกโคชูจังเลยแต่มันไม่เผ็ด หมูนุ่มมาก นี่จะเป็นวากิวสไลด์ย่างไบโอบะ สไลด์บางมาก นี่จริงๆชอบตัวสเต็กมากนะก็เลยสั่งเป็นแบบไบโอบะมา ถ้าสั่งแบบไบโอบะจะไม่มีผักนะใช้ซอยยำกันนะ คือดีเบส ลองกินคาเวียร์เปล่าๆดิ ไม่เคยกินคาเวียร์เหมือนกัน อืมก็จะมีความเค็มนะ โอเค ของของคาวผมก็คงจะหยุดไว้ที่เท่านี้นะครับเดี๋ยวมาลองกินไอติมนะครับมีไอติมชาเขียววานิลา นะแล้วก็เมลอนคนละหนึ่งเสี้ยว ต่อของหวานละพอละพอละ นะจุกละ
นี่เป็นของหวานนะครับไอติม ชาเขียววานิลาแล้วก็มีเมลอนให้หนึ่งเสี้ยวด้วยอ่าอ่าพอละนอกละ กินของหวานปิดท้ายละสำหรับ วันนี้นะครับ
อืม เมลอนหวาน โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะร้าน honmono sushi ก็ อืมเป็นยังไงบ้างก็ ลองตัดสินใจดูนะคุ้มไม่คุ้มยังไงก็ลองดูได้นะแต่ผมว่าอาหารเขาอะอร่อยหมดเลยโอเคถ้าถามว่าคุ้มไหมก็เออลองตัดสินใจดูนะแต่มันก็ค่อนข้างตัดสินใจยากเหมือนกันนะเพราะว่ามัน บวก แวต บวก แวต บวก service นะแล้วมีน้ำอีกด้วยถ้ามันรวมน้ำนะผมว่ามันน่าจะโอเคเดี๋ยวแต่ว่าถ้าถามว่าอร่อยไหมคุณภาพดีไหมก็ ดีอร่อยคุณภาพนะทุกจานเลย คุณภาพดีมากนะสมกับเป็นร้าน เชฟกระทะเหล็กนะร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังนะดีดีดีงามหมดนะที่ผมชอบก็เป็นวากิวนะตัวเนื้อวากิวนี่คือ ชอบนะนุ่มเด้งอร่อยแล้วก็ตัว ซาซิมิเออซาซิมิร้องไห้นะ ซาซิมิดีแล้วก็สำหรับใครที่ชอบหอยเชลล์หรือว่าฟัวกราผมว่าน่าจะคุ้มนะเพราะเมนู หอยเชลล์เขาแบบเยอะมากนะหลากหลายมากนะผมก็กิน ได้ไม่กี่อย่างนะมีแบบ เพียบนะตัวพวกตัวฟัวกราผมก็กินไป สองชิ้นก็อันนี้แหละจอดละนะก็ลองมากินได้นะ honmono sushi นะครับเดี๋ยวดูค่าเสียหายทั้งหมดว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมมาที่สาขา mega bangna นะครับก็ไปที่ไหนก็ไปที่นั่นนะฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
นี่กินไปคนเดียวนะ ยี่สิบเก้า item นะก็อันนี้เขาใส่ราคาบุฟเฟ่ต์ไปด้วยพันเก้าก็น่าจริงๆถ้าตามรายการก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยนะก็ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะครับ ค่าเสียหายทั้งหมด สองพันเจ็ดสิบ บาทมื้อนี้นะเป็นชาเขียว refill นะครับ น้ำเปล่าเขาก็มี สี่สิบ บาทนะก็ลองมาสั่งได้